นิทานเรื่อง ถั่วลันเตาห้าพี่น้อง เจ้าถั่วลันเตาห้าพี่น้อง อาศัยอยู่ในฝักอันแสนสบายและปลอดภัยของพวกมันอย่างมีความสุข จนวันหนึ่ง ฝักเกิดแตกขึ้นมาทำให้พวกมันต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ และยิ่งไปเจอกับเด็กชายจอมซนเข้าให้ เรื่องวุ่นๆ ก็ทำให้ถั่วลันเตาบางเมล็ด ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหญิงคนหนึ่งหายป่วย เรื่องราวจะสนุกสนานอลเวงขนาดไหน โปรดติดตามค่ะ ในป่าใหญ่แสนสงบแห่งหนึ่ง มีถั่วลันเตาห้าพี่น้องเติบโตอยู่ที่นั่น พวกมันเอาแต่นอนอยู่ในฝัก และไม่เคยรู้ว่าโลกภายนอกเป็นยังไง พวกมันนอนตอนกลางวัน มีแสงแดดให้ความอบอุ่น และตื่นมาคุยกันในตอนกลางคืน มีเสียงดนตรีของพระจันทร์เป็นเพื่อน ยามคืนข้างแรม พระจันทร์เสี้ยวอารมณ์สุนทรี เล่นดนตรีดีดพิณเสียงดังกังวานไปทั่วป่า และมีเสียงกรับเคาะให้จังหวะดังคลิ้งคลิ้งคลิ้ง คืนข้างขึ้นพระจันทร์เต็มดวง นางจะเล่นดนตรีเป็นเสียงกลองดังดุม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  ดุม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  เจ้าหนึ่งชอบเสียงกลอง เจ้าสองชอบเสียงพิณ เจ้าสามชอบเสียงกรับเคาะให้จังหวะดังคลิ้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 ง ในคืนที่พระจันทร์เล่นกลอง สองจะอุดหูเพราะรำคาญ บางคืนที่พระจันทร์เล่นพิณ หนึ่งก็โวยวายว่าหนวกหู เจ้าสามจะนอนรอฟังแต่เสียงกรับให้จังหวะเท่านั้น ส่วนเจ้าสี่ไม่สนใจอะไรเลย จะนอนอย่างเดียว เจ้าน้องเล็กสุดท้องนั่นชอบทุกอย่าง มันอารมณ์ดี ฟังเพลงอะไรก็เพราะไปหมด น้องสุดท้องมีนิสัยต่างจากพวกพี่ๆ มันอยากรู้อยากเห็นสิ่งใหม่ๆ ตื่นเต้นกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในป่า มันไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และอยากออกไปข้างนอกเพื่อสำรวจโลก เช้าวันหนึ่งอากาศดี แดดอุ่นๆ ลมเย็นๆ ในขณะที่พวกมันนอนอยู่นั้น มันเริ่มรู้สึกอึดอัดรัดแน่น เหมือนว่าฝักของพวกมันกำลังหดรัดตัว ทำให้พวกมันขยับไม่ได้เอาซะเลย แต่ละตัวบ่นและถีบกันไปมา เพื่อให้มีที่พอสำหรับตนเองหายใจ ไม่นานนัก ฝักของพวกมันก็ปริออก ทำให้แสงภายนอกส่องเข้ามา พวกมันตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก และกังวลกลัวบ้านที่คุ้นเคยจะพังลง และแล้ว สิ่งที่คิดก็เกิดขึ้นจริง บ้านของพวกมันพัง ฝักปริ และค่อยๆแตกออก ทำให้แดดจ้าส่องเข้ามาได้ โอ้ไม่นะ บ้านพัง บ้านของเราพังแล้ว Oh no, our home is bursting, our home is bursting. หนึ่งตกใจมาก โอ้ยแสงจ้าอะไรขนาดนี้ แสบตาชะมัดเลย Oh no, it's too bright. It is so irritating. สองตกใจกับแสงที่ส่องลงมา ว้าว นี่คือโอกาสที่เราจะได้เจอโลกภายนอก ตื่นเต้นจัง But I think this could be our chance to see the world. I'm so excited. น้องห้าตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เราไม่รู้อะไรเลยนะ มันอาจจะอันตรายก็ได้ But we know nothing. It could be dangerous. สามแย้ง I wish I could go back to sleep. ฉันก็แค่อยากกลับไปนอนต่อก็เท่านั้น สี่ยังห่วงนอนเป็นที่สุด พวกมันถกเถียงกันอยู่สักพักว่าควรจะทำอย่างไรต่อไป ในที่สุดมันก็ตัดสินใจลองออกไปสำรวจรอบๆดู อ๋อหอไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่าบ้านเราอยู่สูงขนาดนี้ Oh, I hadn't realized how far up our home had been. เฮ้ข้างนอกนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยวิวเล่นสไลด์ลงมาตามใบไม้แบบนี้สนุกจัง Hey, it's beautiful outside, and sliding down from the leaf like this is so much fun. ดูเหมือนทุกอย่างน่าจะไปได้ดี นี่คือครั้งแรกที่พวกมันต้องเผชิญโลกภายนอก ขณะที่พวกมันกำลังเล่นเพลินอยู่นั้น มีเด็กชายจอมซนเดินผ่านมาพอดี เด็กชายเห็นเมล็ดถั่วลันเตาก็ร้องดีใจ เฮ้ เจ้าถั่วลันเตา เจอพวกนายก็ดีแล้ว ได้กระสุนสำหรับฝึกยิงพอดีเลย Hey, look! I found pea that is perfect for my slingshot. <laughs> ฮ่ามาให้ทำเป็นกระสุนซะดีๆ เจ้าถั่วลันเตา Come on, you will be my bullet. เจ้าถั่วตกใจแต่ไม่ทันขยับตัว เด็กชายใช้มือรวบไว้ทั้งหมดในคราวเดียว เจ้าหนึ่งถูกยิงออกไปไกลมากจนไม่รู้ว่าไปตกที่ไหน สองก็เช่นกัน มันถูกยิงไปคนละทิศกับหนึ่ง ส่วนสามถูกยิงไปตกน้ำ สี่ยังคงพึมพำ เฮ้ย ฉันคงต้องปล่อยไปตามชะตากรรมนำไปซะแล้ว I will have to follow my destiny. ในขณะที่ห้าถูกยิงไปตกตรงขอบหน้าต่างห้องของเด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงที่นอนหลับอยู่นั้น ตัวผอมซีดเหมือนคนขี้โรค นอนไอคอกคอกคอกอย่างไม่สบายนัก ไม่นานแม่ของเธอก็เข้ามาพร้อมซุป ลูกต้องพยายามกลืนซุปนี่หน่อยนะจ๊ะ Here, darling, you must try to swallow some of this soup.
หนูป่วยเกินกว่าจะอยากกินอะไรค่ะแม่ <coughs> I'm sorry, but I feel too ill to eat anything right now. แต่หนูต้องกินนะจ๊ะ หนูจะได้แข็งแรงและหายป่วย But you must eat so you can get strong and healthy. เด็กหญิงฝืนกินอย่างยากลำบาก <coughs> โอ้ แม่จะทำยังไงกับหนูดีนะ Oh, what should I do with you? หนูขอโทษนะคะแม่ หนูขอโทษ I'm sorry. I'm so sorry, Mom. คืนนั้นแม่ของเด็กหญิงนั่งมองฟ้าและร้องไห้ด้วยความเศร้า ทำไมช่างโหดร้ายนักนะ ทำไมถึงจะพรากลูกสาวคนเดียวไปจากข้า Oh, how can you be so cruel to me? Why would you like to take my only child from me? ได้โปรดช่วยลูกข้าด้วย Please save my daughter. สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่างสงสารในความทุกข์ของแม่ ที่ทนเห็นลูกสาวกำลังจะตายอย่างช่วยไม่ได้เลยหรือยังไงนะ Do you not pity the suffering of mother helplessly watching her child die? Oh, please save my daughter. Please save my daughter. เจ้าห้านั่งมองดูอยู่ด้วยความสงสารใจ ภายใต้แสงจันทร์เต็มดวง เจ้าห้าก็กลิ้งเข้าในห้องของเด็กหญิง และเริ่มร้องเพลงจังหวะกลองครึกครื้นของพระจันทร์ให้เด็กหญิงฟัง ดุงดุงดุง play the drum ดุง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  play the drum ดุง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  play the drum. เอ๊ะเสียงนั้นมาจากไหนนะ Where's that sound coming from? ใครกันนะ มาร้องเพลงอยู่ตรงนั้น Who is it? ทางนี้ ทางนี้ มองมาทางนี้สิ Look over here. ฮะ เธอพูดได้ด้วยเหรอ Did you say something? ใช่แล้วล่ะ ฉันยังร้องเพลงได้ด้วยนะ I can also sing to the beat of the moon's drum. เธอทำได้จริงๆนะเหรอฮะ <coughs> You can sing? เด็กหญิงลุกจากเตียงไปดูพระจันทร์ เธอเห็นพระจันทร์แต่ไม่ได้ยินเสียงเพลง But I cannot hear the music. แต่ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้หรอกนะ Nothing is impossible. เธอหมายความว่ายังไงนะ What do you mean?
เธอแค่ต้องฟังด้วยหัวใจ ฉันหมายความว่าเธอต้องเปิดใจฟัง Listen and open your mind. อ๋อ อ๋อ ฉันคิดว่าฉันได้ยินแล้วล่ะ ฉันได้ยินเสียงเพลงแล้ว เพราะจังเลย I can hear it now. นั่นแหละ เธอแค่ต้องเชื่อก่อน เมื่อเธอเชื่อ เธอจะต้องกลับมาหายดีอีกครั้งแน่นอน That's right. You just have to believe. If you believe, you can get better again. แต่หมอบอกว่า โรคของฉันไม่มีทางรักษาให้หายได้หรอกนะ But my doctor says my disease cannot be cured. แล้วถ้าฉันสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนอกจากเมล็ดถั่วได้ล่ะ บางทีเธอก็อาจจะหายได้นะ Well, what if I can become something other than a pea? Maybe you can become healthy again. <laughs> แต่เธอก็เป็นแค่เมล็ดถั่ว เธอจะเป็นอะไรได้อีกฮะ <laughs> But you are only a pea. What else can you become? <laughs> แต่ถ้าฉันเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ล่ะ เธอสัญญาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยไหม What if I can transform myself? Will you promise to change yourself too if I do? อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ฉันสัญญา ฉันสัญญาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง Yes, I promise, I promise. <laughs> เช้าวันต่อมา เด็กหญิงตื่นแต่เช้า และพบว่ามันเป็นแค่ความฝัน ถึงแม้เด็กหญิงจะไม่เชื่อในสิ่งที่ฝัน แต่เธอก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมา จะเป็นยังไงนะ ถ้าฉันสามารถรักษาตัวเองได้จริงๆ <sighs> What if I could really cure myself? ขณะเดียวกัน เจ้าห้าก็กำลังพยายามรักษาสัญญาที่ได้ให้ไว้กับเด็กหญิง มันใช้ฝุ่นหนาเตอะที่ถูกลมพัดมากองอยู่ตรงขอบหน้าต่าง ช่วยให้ความอบอุ่นจากความหนาวเย็นของฤดูหนาว เราต้องทำได้สิ เราต้องทำได้ เราแค่ต้องพยายามให้มากขึ้น I know I can do it. I just have to try harder. และแล้วก็ถึงเวลาเปลี่ยนแปลง ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว พร้อมแสงแดดอบอุ่น เจ้าห้ารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในตัวเอง มันมีกิ่งก้านงอกออกมา และเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ วันหนึ่ง แม่ของเด็กหญิงสังเกตเห็นถั่วลันเตาอยู่ข้างหน้าต่าง ก็ดีใจมาก โอ้ ดูนั่นสิ ต้นถั่วลันเตานี่นา มางอกอยู่ตรงหน้าต่างนี่ได้ยังไงกันนะ Oh, look, it's a pea sprout. How did it end up on our windowsill? อะไรนะคะ อะไรนะถั่วเหรอ โอ้แม่คะ เจ้าถั่วรักษาสัญญาจริงๆด้วยค่ะ เจ้าถั่วรักษาสัญญาจริงๆด้วยค่ะแม่ What's that? A pea? Oh, the pea has kept his promise. He has kept his promise, mother. ลูกพูดอะไรของลูกนะ What are you talking about, dear? เด็กหญิงเล่าเรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับความฝันประหลาดของเธอให้แม่ฟัง และเริ่มรู้สึกมีความหวังอีกครั้ง แม่คะ ถ้าเป็นแบบนี้ บางทีหนูอาจจะกลับมาหายดีเป็นปกติก็ได้นะคะ Mom, maybe I could become healthy again. <laughs> แม่ก็ว่าอย่างนั้นละจ้า Of course you can, dear. แม่ของเด็กหญิงรู้สึกถึงความมั่นใจในเสียงของลูกสาว เธอก็ดีใจมาก จึงดึงลูกสาวมากอดไว้แน่น หนูเชื่อมั่นจริงๆใช่ไหมจ๊ะว่าหนูจะหาย Do you really believe that you can get better? แน่นอนค่ะแม่ ถ้าเจ้าเมล็ดถั่วสามารถเติบโตได้แบบนั้น หนูก็ต้องหายได้ค่ะ If the pea can grow like that, of course I can. ใบหน้าของเด็กหญิงเต็มไปด้วยความกล้าหาญและศรัทธาว่าเธอต้องหาย นี่คือสิ่งที่ฉันจะทำให้เธอได้ เจ้าถั่ว ฉันต้องหายให้ได้ ขอบใจนะ เจ้าถั่วลันเตา This is all thanks to you, Pea. I will become healthy again. Thank you. Thank you very much. เจ้าถั่วเองก็รู้สึกภูมิใจและมีความสุขที่มีส่วนช่วยเด็กหญิง มันไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และหวังว่าพี่ๆของมันก็คงเช่นเดียวกัน เมื่อมองไปตามกิ่งก้านของตัวเอง ก็เห็นว่ามีฝักใหม่ๆงอกออกมาอีกเยอะแยะเลย มันยิ้มอย่างมีความสุข สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับมันในวันนี้ เกิดจากความเชื่ออย่างสุดหัวใจว่ามันทำได้ และมันได้พยายามอย่างที่สุดเพื่อทำความเชื่อนั้นให้เป็นจริง ความสุขที่สุดของมัน ไม่ใช่การได้งอกเป็นต้นถั่วลันเตาเท่านั้น แต่เป็นการได้เป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกคนหนึ่ง เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นต่างหาก